โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม <laughs> โอเค วันนี้เรามาอยู่ในกิจกรรมนะครับผมก็คือกิจกรรมICONIC PUZZLE นะครับผม ตัวนี้เลยเป็นกิจกรรมล่าสุดนะครับผมกิจกรรมตัวใหม่เลยนะ โอเค ก็วิธีเล่นก็เติมเงินครับผมวิธีเล่นง่ายๆ โอเคนะ ก็มันก็ให้เลือกเนี่ยมันจะมีเวลาแบบว่าเรายังไม่เลือกใช่ไหมมันก็จะมีแบบให้เลือก109เห็นไหมอันแรก109ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ109ขึ้นไปนะผมอันนี้ผมเลือกอันกลางนะก็คือไม่รู้มันได้ลูนี่หรือเปล่านะแต่ผมอยากได้ลูนี่นะอันนี้มันก็คือมันไม่มีบอกว่ามันจะแตะเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าจะเปิดได้ตัวไหนนะอันนี้ก็108นะครับผมก็คือต่อไปก็กด1ครั้งหรือ10ครั้งก็ได้นะผมก็คือเติมเงินเข้าไปนั่นแหละแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มรางวัลพิเศษนะรางวัลแบบนั่นแหละเหมือนเราเก็บจิ๊กซอว์ปะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเคเรามาเล่นกันดีกว่าโอเคกดไปครั้งที่1ครับผมก็คือถ้ามันเหมือนโอ้อะไรเนี่ยอ๋อมันได้อย่างเงี้ย1ครั้งอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อแม่งคูณไปเรื่อยๆหมดทุกคนผมก็คิดว่ามันครั้งละ400เรื่อยๆเว้ยอ๋ออย่างนี้นี่เองถ้า10ครั้งอ่ะผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะก็คือ10ครั้งอ่ะหรือเปล่าวะเขากดอีกครั้งหนึ่งมัน 2,000 FC เลยนะมันยังไงกันแน่วะเนี่ย10ครั้งก็คือมันจะคุ้มกว่าวะผมลองกดดิ100M อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจละมันก็ตันอยู่ที่ 2,000 นะผมว่านะอ่ะกดไปไม่รู้ว่าเราจะได้ไอคอนหรือเปล่านะในงบ100บาทนะผมก็คือได้รัวๆเลยนะอ้าวโห111กุลิตบวก5เห็นไหมทุกคนแบบว่า พอมันมามันก็มาเว้ยเห็นบ้านเรารับได้อีก top 100บวก5อ่ะลองดูอีกทีนึงโอเคได้ยังกากอยู่ครับทีสุดท้ายโอเค ก็คือมันจะมีรางวัลพิเศษอ่ะก็คือน่าจะเติมอีกนะ <laughs> ดูแล้วก็น่าจะยังไม่คุ้มนะครับผม โอเคก็มาเล่นเอาไปเล่นแค่นี้ก่อนแล้วกันเอามาบอกแค่นี้ก่อนเราดูในเกมว่าเราจะเปิดได้ตัวอะไรตอนนี้เราได้แค่ใบเดียวเองนะก็คือมันต้องการทั้งหมดเนี่ย6ใบถ้า6ใบเราก็ได้ไอคอนนะน่าจะได้ลูนี่นะผมเป็นไอคอนนี้ผมเลือกไว้โอเคไปดูในเกมดีกว่า let's go โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วกันนะก็คือเมื่อกี้ได้ของก็นะก็ได้ดีดูนะก็มาเปิดกันนะครับผมก็จะเป็น top 100บวก5นะน่าจะถาวรนะผมว่านะกุลิตตัวไหนวะ ตัวไหนเอ่ยช่างมันเถอะมันไม่น่าถาวรนะอันนี้บวก3ถึงบวก7นะก็100บาทเอาอะไรมากทุกคนโอเคเรามา top 100ดีกว่ามา ดูดิจะเปิดได้ตัวอะไรบางคนได้ไอคอนก็มีนะแบบว่าเติม100เดียวเองนะก็คือมันได้ง่ายอ่ะโหมันก็ stat น้อยนะอันนี้แค่บวก1ใช่ปะน่าจะเป็น stat แค่บวก1ถ้าบวก5ก็น่าจะ up ขึ้นอย่างซอนเนี่ยก็ราคา 9,000 โอ้โหน้อยจังวะ โอเค top 100ไป เปิดเลยว่ะก็คือ น่าจะสุ่มจาก100ตัวนะวิ่งมาครับผมเฮ้ยสเปนตัวแพงเยอะออกเลยโกเก้โอ้โห 2,000M 109ก็เป็นอะไรตีบวกอย่างดีนะทุกคนโอเคแล้วก็มาถึง ใบไหนเอ่ยทำไมเขาเปิดได้ตัวดีๆวะโอเคเรามา stat บวก7แล้วกันเมื่อกี้ก็ได้หลายหลายอันอยู่นะ โอเคมีแค่นี้100 บาทได้แค่นี้เหรอเพื่อนโอเคกดไป2ใบที่รวมๆเลยทุกคนวิ่งมาครับผมเรมันลิกวะเนี่ยไม่ใช่วะ ใครวะกองหลังด้วยโอ้โห 40,000 เลยเหรอวะเฮ้ยไม่ใช่ 40,000 เนี่ยอ๋อ 40M 49M <laughs> หวังว่าได้บวก7ก็คือได้ตัวกากนะอันนี้ก็เป็นบวก5นะทุกคนบวก5ไปแล้วครับเบอร์10มาด้วยโอ้โหอังกฤษใครวะกองหน้าโอ้โหลินิเกอร์งามไส้มาแค่นี้เหรอเพื่อน เราก็ได้ตังค์ 100M มา2ใบนะครับผม โอ้โห ก็คือแบบเนี่ยว่าไม่เกลือกันวะก็นะได้เมื่อกี้โหกิจกรรมก็มันแล้วแต่คนเหมือนผมว่านะ เอาไปเลยรัวกูเห็นไหม100บวก UCL ด้วยโอเคก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็แค่นี้เองอ่ะมัน โอเคก็ไว้แค่นี้ทุกคนก็มาเปิดให้ดูว่ามันเกลือหรือไม่เกลือนะก็ไปจินตนาการเอาเองแล้วกันทุกคนก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไปละค่อยมาเจอใหม่